ค่ะ เตรียมตัวนะคะ ท่านใดมีขันห้าขันแปดยกขันห้าขันแปดขึ้น ท่านใดไม่มีขันห้าขันแปดนะคะพนมมือขึ้นนะคะ หลวงปู่เมตตาลูกหลานทุกท่านนะคะ เดี๋ยวตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะคะเพื่อนอบน้อมในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะออกเสียงพร้อมกันนะคะช่วยกันค่ะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา นะ โมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา นะ โมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา ต่อไปนะคะเรานมัสการหลวงปู่นะคะและคำขอพรว่าตามชีนะคะ นะโมโพธิสัตโต ว่าตาม มหาคุโน มหิติโก มหาลาโภ อหังปูเชมิ สิทธิลาโภ นิรันตรัง พุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิ อริยองค์สวง สัมปันโน อิติปิโส นะโมพุทธายะ อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง ประสิทธิเม สาธุพร้อมกันสามครั้งนะคะสาธุ สาธุสาธุ ขอให้ทุกท่านนะคะตั้งจิตตั้งใจขอพรปู่นะคะท่านใดจะขอพรอะไรจากพระองค์ท่านในวันนี้ทุกท่านขอพรด้วยตัวเองนะคะขอทุกท่านจงโชคดีมีชัยนะคะและขอให้เจริญสุขยิ่งขึ้นไปนะคะอนุโมทนาสาธุบุญค่ะ